ใส่ผักนะ
ครับผม
แต่ว่ามีหมูนี่ใส่ถุงนะ
ครับผม มาแล้วครับลูกค้าสุดที่รัก
เอาหมูหรือเอาไก่ เอาหมูนี่อันนี้เอามะระอย่างเดียวใส่เลยเส้นใหญ่หมู
ครับผม
ก็อย่าเพิ่งอย่าแซงคิว
ร้อนนะครับ
ไม่แซงไม่แซงไม่แซง
ไม่ขึ้นใช่ไหม
น้ำเดือด
ยังไม่เดือดเลย
นี่นะช่วย
ครับผมใส่ถ้วยนี้เนาะ
แล้วอีกอันหนึ่งใส่ถุงแยกน้ำใช่ไหม
ครับผม
ใช่ มันผสม
และ
แล้วก็โอ้โหนี่มีกล้องมีปานอายเขา
ไม่ต้องอายคนดูเยอะแยะ
ใช่
แหม
คนดูเยอะแยะ
คนดูเยอะแยะ3 คน
ติดตาม
เอาเหี้ยไปทำแล้ว
พ่อแม่ลูก
อันนี้หลานมีลูกคนเดียวไอ้แท่ง
อ๋อ ครับ
มีลูกชายคนเดียวจ้า
ชายคนเดียวนี่หลานเนาะ
แท่งทอง
กระเทียมก็ได้ไม่เอ่ย
ได้หมดได้หมด
ได้หมดนะ แล้วก็ ผักชีได้เนาะคุณพี่
ได้หมดได้หมด
คุณพี่สุดสวย
ผัก
ผักชีได้เนาะสุดสวย
ปาดไปยืนเลยปาดสวย
ไม่เอาผักไม่เอาผัก
ไม่เอาผัก
โอ้ไม่ผัก
ไม่เป็นไรใส่ได้แล้วใส่ไปเลย
อ๋อใส่ได้เนาะ ผมกลัวของผมไม่หอมไง
กินแล้วเอาผักนี้หนูกินหนูก็เป็นพวกนั้นที่หัวไปหัวหอม
อะไรนะ
ไม่หัวแล้ววะต้นหอม
เดี๋ยวเช้า
มันมีผักมีแฟงด้วย
แปลงที่ไหนแล้วไม่มี
แพงไม่มีครับ
เอาหัวเท้าอ่ะ
ไม่มีอะไรทั้งนั้น
อ่ะของหนูสองถุงเท่าไหร่คะ
60ครับผม
ค่ะ
ไม่เห็นเลยอยู่ไกลเหลือเกิน
เนี่ยทำ
<laughs> ท
ใส่ถุงให้ทำอะไรให้ก่อนเอามะระใส่เลยมะระใส่ชามก่อน
มาแล้วจะทำก่อนเนาะ
ใส่ชามเลยมะระ
เส้นใหญ่
เส้นใหญ่ไม่เอาอะไรเลยใส่มะระอีกหน่อยนึงสองสามชิ้น
อ๋อผักอื่นไม่เอา
ใช่ใช่ไม่เอาอะไรเลย
มาละอย่างเดียว
เดี๋ยวสักสองสามชิ้น
ได้คุณพี่อื
ที่สั่งเนี่ยอยากกินมะระใช่ไหมพอ
ม อ๋อชอบมะระ
ใช่เพราะว่า ไปที่ทำงานก็ไม่ได้กินไง
ครับ
ไอ้ของพวกนี้ต้องนั่งมีเวลากินชิวๆอะไร
ใช่มันถึงจะอร่อย
นะ
ครับ
เขาวงเขาหวายายจงยายแจง
ครับ
น้ำปลาน้ำตาลน้ำส้มเอาอะไร
เดี๋ยวปรุงเขา
แม่เอาไก่ไหมไก่หรือหมู เอาเส้นหมี่ให้คนแก่ถุงนึงไม่เอาผักไม่อะไรแยกนะ
อ่าครับผมไก่หรือหมูมี
หมู
มีหมู
แล้วส่วนของป้าเอาทุกอย่างใช่ไหม
ใส่นี่ครบแล้วเหลือใส่ถุงอย่างเดียว
ก็ถูกแล้วไง
เอ้ย
ใช่หมูตุ๋นทุกอย่างอะบะหมี่เอ้ยบะหมี่หมูตุ๋นทุกอย่าง
อันนั้นของ
เต้ย
ป่านอันนี้ของป้ายายให้ยายไง
ครับ น่องใหญ่ๆครับผม
เออของยายไม่เอาของยายเอาหมูอย่างเดียว
หมูนะ อ๋อผมนึกว่าหมูใส่ถุง
ไม่ใส่ลูกชิ้นด้วยเอาเนื้อหมูอย่างเดียว
หมูอย่างเดียวนะ
อืม
ก็ใหญ่เรื่องมาก
อ่ะ เรื่องมากที่ไหนคนเราสั่ง
อืมได้
คน
ไม่มากครับผม
ขายงงอ่ะ นั่นแหละโอเคแค่นี้ก็จบแล้วของยาย
ครับ
แล้วก็เหลือไอ้นั่น เหลือเส้นหมี่ของยาย
ครับ
ไม่เอาผักอะไรเลยเอาหมูแยกนะ
ครับ
2 ถุง 60ก็เท่ากับว่าของหลานเหลือ
แล้วใส่ถุง
เหลือถุงหนึ่ง
ครับผม
ไปแล้วจ่ายไปแล้ว
จ่ายไปแล้วรู้แล้ว
ครับจ่ายแล้ว
โอเค
ของยายเส้นหมี่
ใช่ใช่เส้นหมี่
ครับผมเดี๋ยวผม บะหมี่หมู
บะหมี่หมูของไอ้
บะหมี่ยังไม่เผ็ด
ครับ
น้องไอ้ป่านเขา
ครับผม
ไม่เผ็ด เรากินเผ็ดแต่ห้ามกินหวาน
อ่า ใช่ใช่ แล้วยายก็กินหวาน
แล้วความอ้วนเพื่ออะไรวะ
แล้วนี่บะหมี่ของป่านเขาของ
เต้ย
ไหนพี่แท่งไม่มาเลยนะไม่กลับบ้าน
เต้ย แห้งกลับไปแล้วเมื่อเช้าไป
พี่เรียกกลับแล้วเมื่อ
เหรอ
ทำงาน
เช้า
อืม
ก็มาศุกร์เสาร์อาทิตย์
อ๋อ
เส้นใหญ่ เรายายกินเส้นใหญ่เยอะหรือแม่จะเปลี่ยนเอาไหม
เปลี่ยนได้ครับผมเพราะว่ายังไม่ได้ทำครับผมเปลี่ยนได้
เอาเส้นหมี่ แค่นี้พอ จ่ายตังค์แล้วนะเดี๋ยวจะไปกินก่อน
ครับ
แยกนะ
นี่ของไอ้เต้ยมัน
ครับผม เป็นหมูเนาะของพี่เต้ย
ใช่ อย่าไปยืนหน้ากล้องเลยอะไร
อืมไม่เป็นไรครับผม
<laughs>
เราโซ่ความสวยครับผม
เส้นหมี่ของยาวขอเละๆหน่อยนะแกไม่มีไฟ
อ่าได้ครับจัดไปครับผม
น้ำตาลที่อร่อยจะทีเลยเนี่ย
หนูกินเผ็ด
อะไรนะ
อยากกินเปรี้ยวพอดีน้ำตาลหน่อย ดีนะเนี่ยเฟซแล้วพอเปิดเฟซไป
อืม
นึกขึ้นได้นึกว่าไม่ได้จะกำลังจะโทรเลยไอ้ต้นเขาบอกว่าขายเหรอ
ครับ ขายครับ
ไม่ต้องใส่ถุงหนูอยู่หรอก
หยุดนี่หยุดวันเสาร์แล้วก็จันทร์อังคารนะ
ทำไมอะ อะไรนะ
ว่าหยุดวันเสาร์แล้วก็จันทร์อังคาร
เหรออืม
หยุด 3 วัน
เครื่องปรุงครับผม
แล้วขายก็พรุ่งนี้ทุกวันเหรอว่าไง
ครับผมทุกวัน
พรุ่งนี้ไง
พรุ่งนี้หยุดพรุ่งนี้หยุด
อ้าว
พรุ่งนี้วันอังคารหยุดครับผมไปธุระ ครับ อะไรเอ่ย
ของคุณยายไง
อ๋อ
ไม่ต้องใส่ถุงแล้ว
ครับผม ผักไม่เอาเนาะคุณยาย
ฮะ
ผักไม่เอาเอาไหม
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอาผักเนาะเอานิ่มๆเลยเนาะคุณยายครับผม
เจ็บเหงือกเรื่อยนะ
ฮะ
มันเจ็บเหงือกกินอะไรไม่ได้
อืมครับ
แข็งแข็งเจ็บ
อืมครับผม
เพราะมัน อายุเยอะแล้วมันอ่อน
ครับ
เรา ทำฟันมาก็เสียเงิน
อืมครับ
ไม่มันเหมือนมันไม่เข้าที่ไง
ครับผม
แล้วมันทำติดอย่างเงี้ยนิดมันไม่คือฟันเราขึ้นมานี่
อืม ครับผม
ฟันจริงอ่ะนี่มัน
ครับ
ถ้าเราเสียเงินเสียหมื่นนี่นะ
ครับ
มันจะครอบเหงือกเราหมดเลย
อืมครับผม
นี่มันทำจ่อๆนี่
อืม
นิ้ว เห็นเขาเสียหมื่นโอ้โหปาดเสร็จก็ยังใส่อยู่ วันนะนะ
ครับ
โอ้โห เรา แย่
แต่หอมเนาะหอมกระเทียมได้
ได้กระเทียม
ครับผม
พอแค่นั้น มันไม่ถูกหวยเยอะจะได้ไปใส่ให้คุ้มเลย
อืม
นี่มันก็เดี๋ยวนี้เป็นหมื่นกว่าแล้วอ่ะ
ครับ
ถูกหวยเยอะจะเอาถูกสัก50,000ก็จะเอา ครอบแม่งไปเลย นี่มันทำวัดเอ้นั่นวัดครูอะไรเนี่ยทำนิดเดียว
อืมครับผม
บอกว่า เบื่อ มึงมีพริกดองเปล่ายาย พริกดองไม่มี
นี่ครับผมนี่ครับ ลงเลยครับไม่ต้องรีบครับผมไม่ต้องรีบครับ
ไม่ได้เดี๋ยวล้ม
ครับ
แย่ ก็72นะ
โอ้72แล้วนะ
72เรื่องไม่ค่อยดีแล้ว
อืม
เริ่มไม่ดี
ครับตามวัยตามวัยครับผม
แย่เลย เมื่อก่อนแข็งแรง
ครับ
โอ้โหอย่างนี้สู้ไม่ได้เลย
ครับ
เดินยังไม่ได้เลย หัวมันไปก่อน โอ้โห บอกว่าต้องเดินระวังเลยนะ
ครับ ต้องระวังครับผม
โอ้ขาเขอมันด้วยนะ
ต้องขอขอบคุณพี่ลำไยนะครับผม ที่ติดต่อมาได้3ถ้วย4ถ้วยครับผมวันนี้ ขอบคุณพี่ลำไยเป็นอย่างสูงครับผม ติดตามก็ได้ทางเพจและ YouTube นะครับ สวัสดีครับผม